ก็ได้มาสักการะ วัดมหาธาตุของนครศรีธรรมราชมีพุทธรูป ได้หลากหลายองค์นะอันนี้เป็น องค์หลัก ประกอบด้วย พระธาตุองค์เล็กๆพระธาตุลายล้อมนี่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าฮะตามจากเจ้าหน้าที่ ท่านก็บอกว่ามีการ ได้ ทำไว้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบวกกับตัว พระ บรมธาตุนะที่บรรจุไว้นี้ก็เป็น องค์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบพอดีหนึ่งร้อยห้าสิบ ของพระบรมสารีริกธาตุนะดังนั้นก็ถือว่ามีพระธาตุ วันทามิเจติยังสัพพังสัพพัทธานิสุปฏิทิตังสารีริกธาตุ มาโพธิงพุทธรูปังสการังสัทธากายสาวจสามนัสสา เจวะวันทาเมเตตถาคเตสยเนธาเน คัมมเน จาปิสัพพทา อันนี้สำรวมใจให้มีสมาธิทั้งนโมสามจบ องค์พ่อจตุคาม เหนือฟ้า บาดาลเหนือกรุงสองทะเล พระองค์สถิตาเจ้ากรุงธรรมสุขรามประเทพเกียงไกร จุกุฟ้าไทยอมตะนิรันดร์การจตุคามรามเทพเทพไทยบารมีปกครองเหนือฟ้าเหนือดินสาธุรามา อันนี้ก็เป็นการ ได้บูชาสักการะพระ ที่มีอยู่รอบๆอัญเชิญมาได้สักการะบูชา บัญจามิเจติยังสัพพังสัพพัตตานิสุปฏิทิตัง สารีริกธาตุมะโพธิงพุทธรูปังสการังสัตตากายสาวจสามานาสาเจวะ วันทาเมเตตถาคเตสยเนธาเนขมเนจาปิสัพพทา หังวันทามิทาติโยหังวันทามิตุระโตหังวันทามิสัพพโต อ่าเนี่ยนะอิติปิโสวิเศษพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสตังอิโสตังพุทธปิติอินะ สักการะพระบรมสารีริกธาตุใจหังวันทามิทาตุโย หังวันทามิทุระโตหังวันทามิสัพพโส มีพุทธรูปเรียงราย ตามแต่ว่า จะได้มาอย่างไร อันนี้ก็มีการ ไหว้สักการะ แล้วก็เอา เอาอีกไป
ไปตรงนี้
ไปบูชาด้วยกันโอ้นะเขาน่าจะนำ
ครับนั่นอาจารย์นำบูชา
อาจารย์ทำอันนั้นเสร็จแล้วก็อาจารย์มานำบูชา
จ้ะ จ้ะ นั่นเอง
เลยค่ะ
เมื่อกี้เขา
ให้เขาเสร็จกลุ่มนั้น
นี่ไงเนี่ยเขากำลังทำอยู่เนี่ย
ให้เขาเสร็จอ่ะ
อ่าใช่
อาจารย์นำทีนี้
นะไม่ยากอะบูชาพระบรมสารีริกธาตุก็ใช้เนี่ยหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโส
ไปไป
อันนี้เป็นคาถา
ไปอินเดียก็อาจารย์เนี่ยนำทุกที่
อธิษฐานเนี่ย
ทุกสั่งเลยครับครับ
นี่นี่คนละคณะกันเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ไม่คนละคณะครับนี่มานี่ครับผม
จากคนแล้วกันนะ
จะให้ลุงช่วยดูแลให้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ได้โยมช่วยช่วย
ไม่เป็นไรอาจารย์ดี
อาจารย์อยู่แล้วนะอาจารย์จัดการได้นะ
ดูแล จ้าได้จ้า จ้าจ้า
ครับ
อ่าโอเค
เอออ่ะ
เอาไปเลยคณะที่ไปจับ
ได้รอบเออ
เอาบ้าง
อ่าแห่ไปช่วยกัน
ให้จับผ้านี้ให้คนเลย จับทั้งหมดเลยคนนี้ เอาคนโน้นอยู่ตรงกลางแล้วก็คลี่ผ้าไปหน่อย
พยายาม อ่านั่นเองตอนนี้ก็ทำได้หมด ไปบุญออนไลน์ก็มี <laughs> ส่งบุญก็ได้
อยู่ข้างหน้าเลย
เอออ่าไปแห่ไปอ่านี่พิธีแห่ อ่าพิธีแห่อ่าไปโมทนาสาธุ
อ่าเดินมาเลย
อ่าเดี๋ยวค่อยคลี่ไปข้างบน เรามาด้านนี้อ่า มาบูชา โอ้นี่ หลวงพ่อหมอชีวกอาจจะได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย อันนี้พระศิวลีเนี่ยอยู่ข้างๆมีโชคมีลาภ อันนี้ข้างๆนี่เป็นพระ ที่ อาจจะเป็นองคุลิมาน พระพุทธเจ้าประทับอยู่นะ ที่ฐานจับไว้
ไม่ผ้ายังไงไม่จับผ้า
จับไปกราบพระพร้อมกันก่อน
ยายนั่งไม่ได้ยาย นั่งปัดเปียบปะเนี่ย
เอาก็ไปข้างหน้าอย่างเดียวก็ ไม่เป็นไร
นั่งปัดเปียบนี่ยายนั่งปัดเปียบ
ทำ
ปัดเปียบปะเนี่ยยาย
ทำไง
เปียบเหมือนแกนี่
เอาเอาเอาตามสะดวก ทำไงได้บุญมากกราบพระก่อนนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม